อุ่นดีกว่าในหนาวแบบนี้นะคะ เขาบอกว่าที่มณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม ส่งความรักมอบทุกความรู้สึกให้แก่น้องทหารใหม่ จัดกิจกรรมเยี่ยมญาติทหารใหม่รุ่นปี หกเจ็ด ผลัดที่ สอง ค่ะ หน่วยฝึกทหารใหม่มณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม และหน่วยฝึกทหารใหม่กองพันมณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม จัดกิจกรรมเยี่ยมญาติทหารใหม่รุ่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลัดที่ สอง เพื่อให้ญาติและผู้ปกครองได้มีโอกาสพบปะพูดคุย สอบถามความเป็นอยู่ของทหารใหม่ หลังจากผ่านการฝึกไปแล้วสัปดาห์ที่ สาม ค่ะโดยพันเอกวารินคทาพันธ์ผู้บังคับกองพันมณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม ให้การต้อนรับญาติและผู้ปกครอง พร้อมกับพบปะพูดคุยตอบข้อสงสัยคลายความกังวลให้กับญาติทหารใหม่
พร้อมกันนี้วงดุริยางค์มทบสามสามยังได้จัดดนตรีในสวนครับบรรเลงเพลงให้ญาติทหารใหม่แล้วก็เปิดโอกาสให้ทหารใหม่ที่กล้าแสดงออกได้มาร้องเพลงกับญาติและก็ผู้ปกครองนะครับอีกทั้งยังได้ประชาสัมพันธ์ความก้าวหน้าของการรับราชการพร้อมได้นำรถครัวสนามของหน่วยมาประกอบอาหารและก็แจกไอศครีมให้กับน้องทหารใหม่ได้รับประทานร่วมกับญาติและก็ครอบครัวนะครับบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความอบอุ่นนั่นเองนะครับ